ผมติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับไผ่ดาวดิน ไปรายงานตัวที่สน.สำราญราษฎร์ และเกิดเหตุการณ์ที่หลายๆคน มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแต่ความจริงแล้ว ผมกลับ ไม่ได้มี ความรู้สึกอะไรมากมาย วันนี้ก็เขามาปฏิเสธแล้วเขาไม่ได้สาดสีนี่ เขาสาดแป้ง จะสาดอะไรก็ตาม จะสาดสีสาดแป้ง มันไม่สำคัญเท่าไหร่ ขออย่างเดียว อย่าสาดกระสุนเข้าหาประชาชนก็แล้วกันครับ มองจิตรกรรมศาสตร์สีศิลปะมองให้มีนัยยะเป็นอารมณ์ศิลปิน ดูจากข่าวม็อบ ไผ่ดาวดินเขาคือศิลปิน ที่มีศิลปะ มองจิตรกรรมศาสตร์สีศิลปะมองให้มีนัยยะถึงความยุติธรรม บันทึกสนประชาชนระกำศาสตร์สีดูคำคำ ศาสตร์คดีมันช้ำใจ มีผู้คนตั้งคำถาม จะสาดสีกันทำไม มีประชาชนตั้งคำถาม สาดคดีกันทำไม มีนัยยะที่จำขึ้นใจ กิจกรรม ศาสตร์สี กิจกรรมศาสตร์สีศิลปิน จากม็อบไผ่ดาวดินถามหาความยุติธรรม ประชาชนตำรวจไทยพี่น้องกัน ราชการนั้น ต้องรับใช้ประชาชน มีคนตั้งคำถาม จะสาดสีกันทำไม ประชาชนตั้งคำถาม จะสาดคดีกันทำไม มีนัยยะจำขึ้นใจ กิจกรรมศาสตร์สี กิจกรรมสาดสีศิลปินจากม็อบไผ่ดาวดินถามหาความยุติธรรม ประชาชนตำรวจไทยพี่น้องกันเป็นข้าราชการนั้น ต้องรับใช้ประชาชน ประชาชนตำรวจไทยพี่น้องกัน เป็นข้าราชการนั้น ต้องรับใช้ประชาชน เหตุการณ์ครั้งนี้ให้มองเป็นศิลปะกันนะครับ ยังไงก็อย่าอย่าลืม ซื้อเสื้อซื้อออกเงินซื้อชุด ให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ได้ยินข่าวว่ามี การระดมทุนซื้อ ชุดใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็โอเคนะครับสมเหตุสมผลเนาะ